สมาธิลำ เกิดเป็นกายธรรมโชติช่วง วัดพระธรรมกายละไม้เชตวัน ในการหลวง แสงที่ไกลสว่างส่องทางหลวง ธรรมกายโชติช่วงนิรันดร์
ความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราจะต้องมีเอาไว้ป้องกันตน ก่อนตาย และหลังจากตายแล้ว เพราะอีกหลายภพหลายชาติที่เราจะต้องไปเกิด ไปเจอ ทั้งหมดนั้นเป็นลมหายใจของเรา เราต้องการบุญ บุญมีมาก มีบุญมาก อุปสรรคน้อย มีบุญน้อย อุปสรรคมาก ผู้ฉลาดจึงควรสั่งสมบุญ เราได้สั่งสมบุญมากับหลวงพ่อ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย สร้างวัด สร้างพระ สร้างคนให้เป็นคนดีตามหลวงพ่อ เป็นเจ้าภาพบริจาคกันมากมาย บุญก็มากแล้ว ก็จะต้องนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆ สม่ำเสมอและอธิษฐานจิต ให้บุญส่งผลให้บรรลุเร็ว รวยเร็ว <coughs> สำเร็จเร็ว นึกถึงบุญอยู่เสมออยู่กับบุญ ตรึกนึกถึงบุญเป็นดวง หรือบุญเป็นภาพที่เรากระทำความดี มีประทานกฐินผ้าป่า ถวายสังฆทานภัตตาหาร หอฉันวัดพระธรรมกายตักบาตรหมื่นรูปสองหมื่นรูปแสนรูปบทพระ บุญต่างๆมากมาย แม้เราเองเคยบวชเราเป็นเจ้าภาพบวช ทุนการศึกษาทุนยารักษาโรค เครื่องกันหนาว ล่มรองเท้าค่าน้ำค่าไฟ <coughs> ค่าเดินทางพระภิกษุสามเณรทั้งหมด ศาสนสถานทั้งหลายบุญทั้งนั้นเลย เราก็จะต้องนึกถึงให้ปลื้ม บุญบูชาข้าวพระ <coughs> บุญบูชาพระเจดีย์บุญปลายปลาของเราทุกเช้า เพื่อไปตัดรอนบาป วันนี้เป็นวันพระ เราก็จะต้องทำบุญ คิดอย่างพระพูดอย่างพระทำอย่างพระ นึกถึงองค์พระอยู่กลางองค์พระ เป็นพระ เราก็จะต้องนึกถึงอย่างนี้เพื่อเอาบุญ ให้มาก เราก็ปล่อยปลาปล่อยโคกันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนานมาก ยี่สิบเอ็ดปีไม่ใช่ปีเดียวนะ ไม่ใช่สิบปีไม่ใช่ยี่สิบปีแต่เป็นยี่สิบเอ็ดปี <coughs> ฝนตกแดดออกลมพัดน้ำท่วมล้อมวัดรถติด น้ำแห้งน้ำล้นน้ำมาน้ำมีโดนด่าโดนว่า โดนว่าทำลายนิเวศอะไรสารพัด เราก็ปล่อยปลามา เพื่อต้องการบุญเอาไปดัดรอนบาปต้องการบุญเพื่อให้เราปลื้มใจ <coughs> ต้องการบุญเพื่อให้เราปลอดภัย โดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าของทุกท่านได้รับฟัง จนปัจจุบันนี้ก็มีซูมเผยแผ่ไปทั่วโลก ท่านทั้งหลายก็อยู่กันทั่วโลกก็ได้ยินได้ฟังเท่าเทียมทันกัน ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าและเจ้าภาพทุกท่านและทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังและรับแชร์รับเชิญเข้าสู่ซูมตอนนี้อย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ
สาธุ
เจ้าภาพปล่อย วันนี้วันพระมากเลย เจ้าภาพปล่อยโคท้องสองตัวได้แก่หนึ่งบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ <coughs> หลวงพ่อธรรมชโยโดยพระสิทธิโชค สิทธิยุตโต ทองพูนกิ่งการวิภาวีชุติมาบุรินทร์ยุทธนานุกูลเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ไกมิตรบุรินทร์ยุทธนานุกูลปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
สองกระมิตรเด่นพงศ์สุนิดาชาวงเนื่องในวาระเดือนเกิดกัลยาณมิตรสุนิดาชาวงปล่อยโคท้องหนึ่งตัว ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตาชีโวบูชาธรรมโดย ลูกๆสมาธิแก้วทุกรุ่นปล่อยปลาไข่ สองร้อยยี่สิบสองกิโลกรัม
สาธุ
<coughs> บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และหลวงพ่อธรรมชโยโดยผู้นำบุญนครหลวงสิบสาม อุทิศบุญแด่ผู้วายชน ปล่อยปลาไข่สองร้อยกิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมมหาปุชนียาจารย์โดยพระอาจารย์นพดล สิริวังโสกัลยาณมิตรมโนวรรณพรวรรณรี พิมพิวันไตรเนตรกัลยาณมิตรจุลามาศวรรณภาลักษณ์พิมรัชดาบุญสกุลเจริญ และครอบครัวกัลยาณมิตรยงยุทธนวรัตน์ไตรทิพพานิช ศรีวัชยาพลอยงามสิริยดาวนากุลและครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยจุดออกรถเยาวราช พระประพันธ์โชติลาโภและครอบครัวกสินพันธ์ อุบลสันทนานุการ กาญจนาเจริญรักปัญญา ทวีผลเจริญปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยแปดกิโลกรัม
สาธุ
หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยพระสถาปัสสุรพันโทและคณะกัลยาณมิตร ธรรมอุทยานบ้านแป้งสิงห์บุรีปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
คุณนวลปรางคุณสุนทรินเด็กชายจราวินจันทนาและครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตาชีโวโดยพระอาจารย์ผู้ประสานงานผู้นำบุญและทีมงาน กองนครหลวงหนึ่งปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
คุณยายสุรีชวรารัตน์และครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยกัลยาณมิตรสุริสากัลยาณมิตรพัฒนาพงศ์กัลยาณมิตรพรเพ็ญกัลยาณมิตรกอล์ฟพุ่มทีมวัดพระธรรมกาย ดี ซี ยู เอส เอ ครอบครัวสโตลแฮม ครอบครัวคาราเคอร์วัดพระธรรมกายสิริคอนวัลเล่ ยู เอส เอ ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาติกาจารย์ขนนกยูงโดยกัลยาณมิตรวิวัฒน์ ศรีประเสริฐยิ่งคุณแม่สุนีวรดาตั้งสืบกุลและครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตาชีโวโดยคริสตัลซอฟต์แวร์กรุ๊ปกัลยาณมิตรสมควรวานิชสัมพันธ์ กัลยาณมิตรขวัญฤดีอำนวยเวโรจน์กัลยาณมิตรพัชรินทร์บุญธรรมจิตปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยโดยบริษัท แจ็คเชียร์เทคโนโลยีจำกัดปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยโดยกัลยาณมิตรมาลีรัตน์ไพรัตน์ไพฑูรย์วิภาดี วิภาวดีรุ่งโรจน์ชัยและครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สาธุ
กัลยาณมิตร ชูศักดิ์วิลาวันพฤกษวรรณ พร้อมครอบครัวและกัลยาณมิตรนายแพทย์พีระสายหยุด โลจนายนพร้อมครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม ผู้นำบุญนครหลวงสามปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม คุณวีรณาอารยการกุล คุณวีรณาอารยการกุลปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม มหาปุชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตาชีโวบูชาธรรมโดย กัลยาณมิตรณัฐิกาจงสวัสดิ์และครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยโดยสุวัฒน์กิติรัตโนและ คุณพ่อพิสารคุณแม่เง็กจริงเพชรชราภิรัตน์ คุณพ่อธีรพงศ์คุณแม่บรรจง จันยงวรกุลและกัลยาณมิตรสุจันยาวรุษวริษาเพชรราภิรัตน์ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยกลุ่มกัลยาณมิตร ลุยทุกบุญครอบครัวกัลสชนประเสริฐยิ่งร้อมญาติมิตร กัลยาณมิตรนงลักษณ์แก้วกาญจนาเนื่องในวันคล้ายวันเกิดกัลยาณมิตรนงลักษณ์แก้วกาญจนาปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี พระมหาวรพงศ์ กุศลชโยประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดขอนแก่นและลูกพระธรรมจังหวัดขอนแก่นปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม บูชาธรรมมหาปุชนียาจารย์โดยกระมิสุวรรณาสุภัตราสุรชัยพรอารีเพชรรัตน์ตันตินิรามัยและญาติมิตรปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม พระอาจารย์ผู้ประสานงานอาสาสมัครกองธรรมวารีปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม มหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตาชีโวบูชาธรรมโดยกัลยาณมิตรกฤษดากัลยาณมิตรสมเพชรกัลยาณมิตรแสงเดือนกัลยาณมิตรนพดลโยธาราชและครอบครัวเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดกัลยาณมิตรกฤษดาโยธาราชหกกันยายนปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม กัลยาณมิตรวีนาเพิ่มพาณิชย์ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม กัลยาณมิตรเกียรติชัยนภัสนันเหล่าประเสริฐสมเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดกัลยาณมิตรนภัสนันเหล่าประเสริฐสมปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายโตเกียวกัลยาณมิตรกาญจนาพรอ่อนคำและครอบครัวกัลยาณมิตรสุวรรณ หาเสงวา และครอบครัวกัลยาณมิตรจันจิรา โนโมโตะและครอบครัวกัลยาณมิตรจันทิมา นามิกุจิและครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยคุณรักบุญใจใสใจสบายพระณัฐวุฒิคุณพ่อประยูรโชตนากรศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์วัดพระธรรมกายนคร โอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์ครอบครัวเบญจพลสริจิตและคุณ พันนิสานายแพทย์นพรัตน์ แพทย์หญิงสาวนีนางสาวพิสุทธิรัตน์นายภัทรวิบุญสันติ คุณลีเฮงตี โตชายหลิง ลีเจอยุลีเจอปิงกรมิตรสิริมาวดีสิริวิไลครอบครัวผู้ประเสริฐปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
สา
หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยกรมิตรสรรพศักดิ์ไพรแพรวดรกุณธิดารักสินขันเด็กชายสุทัตตะ คุณธรรมรักษ์ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัม
สา
อนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ
สาธ
อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง
ุ
ช่วยกรุณาคุมบุญให้แก่ลูกหลานด้วย อันธรรมยังพุทธสาภะคะวันโต ปุปพันกนมกะเรืองกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อาเวรา
อาเวรา
อาเนคา
อนีฆา
อัพยาปชา
พยาปชา
สุขีอัตตานัง
ขียตาน
ปัริหารันตุ
ง ปริหารันต
ขุอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
โคนท้องและปลางไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ขอท้องและปลาไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วย ชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ใน วันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
<coughs> ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยเรือข้าประคองข้าพเจ้า
มาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสัพพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสัพพโศ
<coughs> ให้สิ้นสรรพโรค
ก ให้สิ้นสัพพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสัพพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องผ่าน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
<coughs> และวิบากมาร
และวิบากมาร
ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ภายในวัฏสงสาร
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอน
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ตัดรอน
ตัดรอน
การสร้างบารมี
การสร้างบารม
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ี ของข้าพเจ้าทั้งหลายได
ขอ้ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
<coughs> เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
ทรงอภิญญา
ทำวิชาธรรมกายได้
วิชาธรรมกายได้
เป็นมหัศจรรย์
เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมอันใด
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่พลาดกระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
<coughs> ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
<coughs> บาปกรรมอันใหม่
บาปกรรมอันใหม
ข่ออย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ทุกวินาที
ทุกวินาที
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
ทำไว้ดีแล แล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
จนถึงปัจจุบันวันนี้
จนถึงปัจจุบันวันนี้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ท่านใช้ในปัจจุบัน
ท่านใช้ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้สุดของรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของพระเดชเรื่องคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ความสุขใจ
ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ทุกๆอนุวินาที
ทุกอนุวินาที
ไม่มีถอนถอย
ไม่มีถอนถอย
สร้างบารมี
สร้างบารมี
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีตลอดกาล
ทับทวีตลอดกาล
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระเดชพระคุณ
แด่พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
เป็นเริ่มโพเริ่มไทร
เป็นร่มโพร่มไทร
เป็นหลักชัยหลักใจ
เป็นหลักชัยหลักใจ
เป็นที่พึ่งพาอาศัย
เป็นที่พึ่งพาอาศัย
น้อมนำใจลูกๆให้สว่างไสว
น้อมนำใจลูกๆให้สว่างไสว
เข้าถึงเรือนธรรมกายภายใน
เข้าถึงพระธรรมกายภายใน
กระดับดุสิตบุรี
กลับดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อธิษฐานไว้ดีแล้ว
อธิษฐานไว้ดีแล้ว
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี
จงเป็นผลสำเร็จ
้ จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพปล่อยโค ประกอบพิธีได้ณบัดนี้อาราธนามหาปูชนียาจารย์ ให้เห็นชัดใสสว่างที่ศูนย์กลางกาย ช่วยกรุณาคุมบุญให้ลูกหลานด้วย ให้บุญนี้แก่คู่เวรและขออโหสิกรรมเมาผังอายุยืนไม่เจ็บไม่ป่วยพ้นโควิด ร้อยแสนล้านตลอดกาลลงให้ด้วยโสอันทรันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยานติปิสาอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเอหิยานติปิเตอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทะสหสัพเอหิยานติภิภวันตุสัมภมังคลาเรื่องขันตุสัมพันเทวันตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาตนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังอลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมพันธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมพันเทวันตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต สาธุสาธุ สาธุ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจงมีสมบัติจากกระพัดอจินไตย ท่านใช้ในปัจจุบันจงเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพบาลานามัยที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ สุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณ ขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่ม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากร้อยยี่สิบปีแข็งแรงกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวผ่องใสดูดีเหมือนยี่สิบปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปเรือเรือเรือไวเรือแซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด แล้วต่อไปเราก็ปล่อยปลากันนะ วันนี้ปล่อยถึงสอง สามพันสองร้อยทีเดียว อารัธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใส สว่าง ศูนย์เจ็ดสอง ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมสาธุ สา ธุ สาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเข้าถึงเรื่องธรรมกายเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงเรื่องธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายของหลวงปู่ไปได้ทั่วโลกสำเร็จจงทุกประการเทอญ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา เทวาอนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน